อา เอย ย้อนอดีตพุทธันดรแต่ก่อนเก่า ตำนานเล่า เรื่องมหาเสนาบดี เนาะคือพระพ่อ ครูไม่เล็กนั่นเองน้อง คือพระพ่อคู่ใจพระราชา ตตาชีโวชายานีที่ท่านได้ชีวิตท่าน มอบให้พุทธศาสนา พุทธศาสตร์ไปถึงไหน